สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ นักขับขี่ที่ดีอย่างพวกเราต้องมีความรอบรู้ทุกเรื่องนะครับ มาคุยเรื่องยางกันครับ ยางมี 3 รูปแบบหลักๆ เริ่มจากยางที่เน้นการวิ่งทางเรียบ วิ่งในเมือง ดอกยางจะละเอียด มีความนุ่มนวลสูง เรียกว่า High Terrain ถัดไปคือยางที่วิ่งได้รวมๆ2สภาพ คือทั้งเรียบและขรุขระนิดหน่อย เรียกว่า All Terrain และสุดท้ายดอกยางบั้งลึกใช้ออฟโรดใช้ลุยโคลน คือ Mud Terrain ส่วนที่สัมผัสกับถนนเรียกว่าหน้ายาง ส่วนข้างๆนี่เรียกว่าแก้มยางครับ ที่เรียกว่ารถโหลดก็คือทำให้เตี้ยลง แก้มยางก็จะเตี้ยหน่อยครับ การปะยางถ้ารั่วที่หน้ายางปะได้ ถ้ารั่วที่แก้มยางไม่สมควรปะ เพราะยางอาจจะระเบิดได้ครับ เมื่อพองออกเพราะเกิดความร้อน มาดูรายละเอียดที่ตัวยางกันครับ มีตัวเลขอยู่ 1 แถว แยกเป็น 3 ชุด ตัวเลขนี้มีความสำคัญอย่างไร ตอนหน้ามาทำความรู้จักกับมัน สวัสดีครับ